เจ้าทำให้ข้าต้องรอเจ้านานเลยนะ ข้าขอให้เจ้ามาหาข้าตั้งหลายรอบแล้ว แต่เจ้าก็มักจะพยายามหลบเลี่ยงข้า ตอนนี้เจ้าสนิทสนมกับท่านปรมาจารย์แล้ว คิดจะทิ้งข้าอย่างนั้นเหรอ อย่าบอกนะว่าไอ้ผู้ชายคนนี้เป็นแฟนเก่าของเจ้าของร่างเดิมอะ ต้องใช่แน่ๆต้องเป็นแบบนั้นแง่ๆพวกเราจบกันเถอะ ไม่ต้องมาหาข้าอีกแล้ว เจ้ากำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรอยู่ ไม่รู้หรือยังไง ว่าชีวิตของเจ้าอยู่ในมือของข้านะ แค่ข้าบีบกระดิ่งนี้แค่ครั้งเดียว พิษก็จะกัดกร่อนกระดูกภายในตัวของเจ้า ตัวของเจ้าก็จะสลายหายไป เออหายไปไหนแล้วล่ะ กระดิ่งนี่สินะ ที่เจ้าว่ามันสำคัญนะถ้างั้นก็ทำให้มันหายไปก็พอแล้วนี่ นี่นี่เจ้า นี่เจ้าไม่ได้อยู่ในสภาวะการฝึกขั้นต้นอย่างนั้นเหรอเนี่ยทำไมข้าถึงมองไม่ออกเลย ว่าเจ้าฝึกถึงระดับไหนกันแน่ ดูเหมือนว่าปรมาจารย์ไร้กาจนั่นไม่เพียงจะเก็บเจ้าไว้ข้างกาย แต่ยังเพิ่มพลังให้เจ้าด้วยสินะ การฝึกฝนของนางเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว การกลั่นพลังชีพ การสร้างรากฐาน แก่นแท้สีทอง ในเมื่อมาถึงขั้นนี้แล้ว เจ้าก็ตายซะเถอะ อะไรกันล่ะเนี่ย ทำไมจู่ๆก็จะฆ่าฉันล่ะ โอ้ย ถึงแม้ว่าพลังจะเพิ่มขึ้นแต่ไม่รู้จักวิธีการใช้นะ ยังไงก็ลองมั่วไปก่อนก็แล้วกันนะ เอื้อ เอ๊ะ สุดยอดไปเลย พลังของฉันใช้ได้ผลเหรอเนี่ย เจ้านี่มันอ่อนแอจริงๆเลยนะ ไม่สามารถเอาชนะได้แม้กระทั่งพลังวิญญาณอันต่ำต้อยแบบนั้น เธอท่านปรมาจารย์อย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวทิ้งเหยียน เจ้าทรยศข้า เพราะว่าเจ้ารักเขาเข้าแล้วสินะ เจ้า เจ้าเป็นสายลับจากแดนปีศาจที่พวกเราเป็นคนส่งตัวมา น่าขันสิ้นดี ซื้อมาเจียวเป็นคนที่เย็นชามาก ไม่ช้า เขาก็จะฆ่าเจ้า เป็นคำพูดที่น่าสนุกดีนี่ ถ้าอย่างนั้นจะให้เจ้าได้ลองพลังก่อนก็แล้วกัน หยวนช่างตตายแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ย แล้วคนต่อไปจะเป็นฉันหรือเปล่าล่ะ เจ้าเป็นสายลับที่มาจากแดนปีศาจ ถ้างั้นเจ้าบอกข้าหน่อยสิ ว่าข้าควรจะฆ่าเจ้าหรือเปล่า เออเออเดเดี๋ยวก่อนสิ ถ้าหากว่าฆ่าฉันตอนนี้เหรอก็ เมื่อวานที่ช่วยชีวิตฉันมันก็จะไร้ความหมาย ใช่หรือเปล่าล่ะ เจ้าพูดว่าไงนะ ข้าบอกว่าท่านไม่ควรฆ่าข้าตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้ฉันเนี่ยละทิ้งลัทธิความมืดแล้ว แล้วก็เดินตามแสงสว่างอะ ตอนนี้ฉันอยู่ข้างท่านปรมาจารย์นะ จริงๆนะ นางบอกว่าข้าคือแสงสว่างอย่างนั้น ก็ความหมายตามนั้นแหละ เพราะงั้นจะมาฆ่าฉันไม่ได้นะ เออเอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อเมื่อกี้พูดอะไรออกไปนะ การพูดแบบนั้นเหมือนกับว่าเขาเป็น ทั้งชีวิตของฉันเลยนี่ โอ้จบกัน เจ้านี่มันไร้ประโยชน์จริงๆเลยนะ ขนาดผู้ฝึกฝนวิญญาณขั้นต้น ยังเอาชนะไม่ได้เลย เออ ใช่แล้วล่ะ ข้าเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ข้าไม่มีทางเก่งเท่าท่านปรมาจารย์หรอก แต่ข้าเองก็เพิ่งเลื่อนระดับนี่นะ เพราะงั้น พลังก็เลยอาจจะยังเคลื่อนตัวไม่สมบูรณ์นะ นั่นเองเหรอ เออเอ๋ ไม่เป็นไรหรอกนะ เดี๋ยวไม่นานเจ้าก็จะชินกับมันเองนะ เออเดี๋ยวสิ ชินกับการฆ่าคนอย่างนั้นเหรอ ไม่นะ ฉันไม่อยากฆ่าคนนะ แล้วถ้าข้าอยากให้เจ้าไปฆ่าคนเจ้าจะทำยังไง ถ้าอย่างนั้นท่านก็ฆ่าข้าเถอะ เจ้าคิดว่าข้าไม่กล้าฆ่าเจ้าอย่างนั้นเหรอ เออ อะไรอะ นี่มันอะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นนะ นั่นน่ะสิ ข้ารู้สึกว่าที่นี่มันสั่นๆนิดหน่อยอะนะ นั่นไงทุกคน ดูทางนั้นเร็ว หนึ่งวินาทีต่อมา ว้าอะไรกันเนี่ย ถ้างั้นเจ้าลองอยู่ที่นี่แล้วก็ลองสำรวจดู รอให้ข้าตรวจสอบเสร็จก่อน เจ้าจึงออกไปได้ แต่ว่าท่านเพิ่งไล่ทุกคนออกไปหมดเลยไม่ใช่เหรอ จะไปตรวจสอบอะไรอะ พูดอะไรงงจังเลย แต่ว่าให้ฉันอยู่ตามลำพังอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็ดีมากเลยนะ เขาหายไปแล้ว ดูเหมือนว่าตอนนี้จะเลิกงานแล้วล่ะ